สวัสดีครับ สวัสดี ก็วันนี้ก็พามาดูคันนี้นะนี่ เจ้ายักษ์ เจ้ายักษ์ ดูดิ ยักษ์จริงครับ ยักษ์ใหญ่ด้วย ดูล้อดิ นี่ลากพ่วง มันพ่วงเป็นแบบนี้นะ มันมีแบบนี้ไง โอเค เดี๋ยวเราไปลองบรรทุกไม้กันดู แล้วก็ไปส่งไม้ดูนะครับ ว่าจะวิ่งดีขนาดไหนนะ คันใหญ่มากดูดิ โอ้โห โอเคครับผม ไปดูที่ ขึ้นไม้ ตรงนี้ฟอร์ดอยู่ ไปขึ้นไม้ที่ฟอร์ด แล้วก็วิ่งมาส่ง ไปขึ้นที่ฟอร์ดดีกว่านะครับ เลี้ยวขวาไป วิ่งตรงยาว แล้วก็ตรงข้ามฝั่งไป โอเคครับผม ลองดูว่าจะไปกันถูกเปล่า เฮ้ย <laughs> ออกตัวก็ผิดแล้วครับผม แต่มันแรงนะ นี่ใส่ diff lock นะ ไม่ใส่ diff lock ไม่ต้องใส่ ใส่แต่ขับ โฟร์วิลอย่างเดียว โอ้โห ยาวอยู่เหมือนกันนะครับ เอาเรื่องอยู่นะ ผมขับไปไหนวะ ดูมันแรงดีมากเลย หรือมันจะเป็นรถเปล่าอยู่ ถนนมันยังไม่หล่มมากไงคันนี้ อ้าว ทางไหนแล้ววะ ไปขวาแล้วกัน น่าจะไปได้อยู่ครับผม ขวามือ เดี๋ยวขอดูนิดนึง โอเค เราถือว่าเรามาถูกนะครับ พอลงทางเล็กก็หนืดเหมือนกันนะครับเนี่ย โอ้โห ลุยแบบสบายมากเลยครับ นั่น เราก็จะมาเจอฟอร์ดนะครับ ฟอร์ดจอดอยู่บนกองไม้ครับผม เราต้องพยายามเลี้ยวให้มันพอดีก่อน เรายิ่งไม่ค่อยเก่งเรื่องการเลี้ยวอยู่ด้วย โอเคครับผม น่าจะได้นะ ช่วงตั้งตรง โอ้โหได้8 point ครับผม วันนี้ โอ้โห <laughs> ไปด้วยกันได้ครับผมไม้กับเทรลเลอร์นะดูนะ เห็นไหม ไม้กับเทรลเลอร์ครับผมไปด้วยกันได้ นี่นะครับ เราก็ไปเส้นทางไหนดี ถ้าขึ้นนี่เราก็จะไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขา ปิดถนน ตรงนี้จะมีการปิดถนน เอาแบบวิ่งทางสะดวกดีกว่า ก็คือ ยิงตรงมานี่ นะวิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บมานี่เลย ดูนะครับว่าจะแรงเหลือไหมคันนี้ ล้อขนาดนี้ถ้า ลากไม่ไหวนี่ไม่รู้ว่าไงแล้วนะอุ้ยมีอาการกระตุกนิดหน่อยครับผมคอม ก็ยังไม่แรงพอครับผม คือน้ำแบบไม่สามารถทำอะไรพี่เขาได้ครับผมดูตอนนี้ <laughs> ลากเทรลเลอร์เลยครับ ไม่น่าติดแล้วครับผมเอารถมันแรงอยู่ สบายครับชิลมาก ดูเหมือนจะหล่มน้อยไปด้วยนะครับ แต่ก็เวลาลากก็คือจะอืดๆนะดูใส่ diff lock ตอนใส่ diff lock นี่คือกินนิ่มครับผมไปแบบ ชิลมาก ไปแบบชิลมากครับผม ในรถยังไม่ได้ดูกันเลย ในรถก็โบราณเลยครับผม โบราณเลยในรถ กระจกข้างมืดครับผม มีอาการสั่นเหมือนจะหลุดด้วยครับ <laughs> โอ้โห คือมันโอเคมากเลยนะ นี่นะครับ เรามาถึงแยกแล้วครับ เลี้ยวขวานะครับ นิดเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วครับผม ไม่ไกล ไม่ไกล อีกไม่ไกลครับ ถือว่าโอเคเลยนะคันนี้ บิ๊กฟูดเกิน ดูไง เจ๋วไหม โอ้โห ใหญ่โตมโหฬารครับผม ปิดไฟดิ เปิดไฟ หน้ามืดนี่หว่า <laughs> ลงไปลุยน้ำเล่นกันหน่อยไหม ลงไปลุยน้ำเล่นกันหน่อย ไม่น่าติดอยู่แล้ว สบายมาก คันนี้ชิล โอ้โห รถมันเหลือครับผมดู โอ้โห อันนี้ก็ง่ายเกิน แรงเหลือๆ แรงเว่อร์ๆไปเลยครับ เกือบชนต้นไม้อีกแล้ว ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวดูก่อน อ๋อ โอเค ตรงมานี่ครับผม ตรงมานี่แล้วมาลงตรงนี้ จุดนี้ ไปกันเรื่อยๆครับ ไปกันเรื่อยๆ เราเลี้ยวซ้ายไปดีกว่า ตรงนี้คือกาลาดนะครับ โอเค จะได้อยู่นะครับ ใช้ได้ ต้องเลี้ยวนะครับ ตกถนนอีก เดี๋ยวเอาแบบสมจริงหน่อย ไม้จะหล่นเปล่าวะ รีบล็อกออกด้วย จะได้แบบลื่นๆหน่อย โอ้โห คือแบบ สบายครับผมวันนี้ สบายจริง ลงตรงนี้เลยไหม อ่าฮะ ไม่เอาดีกว่า เอาตามกฎดีกว่า นี่นะครับ โอเค ถึง1จุดแล้วครับผม ผมไม่ค่อยโอเคละ อีกหนึ่งจุดมันอยู่ตรงฝั่งนี้นะครับ ก็เอาเป็นว่าเอางี้ดีกว่า เดี๋ยวขึ้นก่อน เดี๋ยวเราขึ้นกัน โอ้โหล้อลอยแล้ว หนักนะเนี่ยพ่วง อีกหนึ่งจุดอยู่อีกฝั่งนึงนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจอดแม่นกันจอดแม่นกันจอดให้มันสวยๆหน่อย โอเคครับ เราต้องถอดพ่วงนะครับ เพราะผมไม่รู้ว่า เราจะ คือแบบ มัน2คันมัน16 พอยต์ใช่ป่ะ ไม่รู้ว่าจะโหลดทีละ8ยังไง แล้วก็เลยถอดพ่วงง่ายกว่า โอเค8 พอยต์ครับ ปลดล็อกครับผม โอ้ย เป็นการขนไม้ที่รวดเร็วมากนะครับ ขนได้ทีละ16ผมว่าโหด ดูนะครับว่ามันจะใส่ได้ไหม โอ้ใส่ได้ครับผม ยังพอมีความแม่นยำอยู่นะครับ มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อ ออกซ้ายเลี้ยวขวา ต้องวิ่งตรงเข้าไปหน่อย อ๋อ นู่นนะครับผมเห็นละ เดี๋ยววนหน่อยวน อ๋อ วนออกนู่นได้ครับผม โอเค นี่นะครับ อัปโหลด8 point โอ้โห แบบ ขนจบเร็วมากครับผม เร็วมาก เร็วมาก ก็เป็นไงบ้างครับกับ ไอ้ยักษ์เรา <laughs> ดูล้อดิ โอ้โห ใหญ่จริง ใหญ่จริง ก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรก็เดี๋ยวมาดูกันนะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ